สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ สวัสดีค่ะช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ อ่ะวันนี้เรามาพบกันกับสูตรหวยลาวนะคะสูตรที่หนึ่งนะคะเนาะ ในวัน จันทร์ที่ยี่สิบแปดนะคะ เนาะ วันนี้เราจะมาคำนวณผลในวัน ที่ยี่สิบแปดนะคะในวันจันทร์กันนะคะเนาะ มาดูสูตรที่หนึ่งกันเลยนะคะเนาะวันนี้เนาะ อ่ะสูตรที่หนึ่งนะคะ อ่ะผลออกนะคะ อ่ะมาดูชุดแรกกันเลยนะคะ วันนี้นะคะสูตรที่หนึ่ง ชุดแรกนะคะ ศูนย์หนึ่ง สองนะคะเนาะ ติดศูนย์ติดหนึ่งติดสองนะคะเนาะกับสูตรที่หนึ่งนะคะ มาดูคู่ชนนะคะ ชุดแรกเลยเนาะสายศูนย์นะคะ ศูนย์หนึ่งนะคะ ศูนย์สองนะคะ ศูนย์สามนะคะ และศูนย์สี่นะคะเนาะ มาดูโซนหนึ่งกันนะคะ หนึ่งหนึ่งนะคะ หนึ่งสอง หนึ่งสาม และหนึ่งสี่นะคะเนาะ มาดูโซนต่อมานะคะ สองหนึ่งนะคะ สองสอง สองสาม และสองสี่นะคะ อ่ะ โซนนี้นะคะเนาะ แอดขอเพิ่มนะคะขอเพิ่มอยู่ที่ เจ็ดสี่นะคะ เจ็ดสองนะคะ เจ็ดห้านะคะเนาะ อ่ะโซนต่อมานะคะ สามแปดนะคะ สี่แปดนะคะ สี่หกนะคะ อ่ะนี่แอดเพิ่มให้กับเพื่อนๆในช่วงนี้ในในนี้นะคะเนาะ มาดูสูตรที่เราจะเลือกกันนะคะเนาะ อ่ะมาดูชนนะคะ ชุดนี้นะคะ สามตัวชนเนาะ จะติดอยู่ที่ สอง สาม สี่นะคะเนาะ อ่ะติดสองติดสามติดสี่นะคะ ในโซนนี้นะคะเนาะแอดที่เรามีอยู่นะคะก็จะมีอยู่ที่โซนสองเนาะ อ่ะสองแรกนะคะ สองหนึ่ง สองสองสองสาม สองสี่นะคะ นะอันนี้จะเป็นในโซนนะคะ ส่วนที่แอดจะเลือกนะคะ ขอเลือกอยู่ที่ เจ็ดสองนะคะ เจ็ดห้านะคะ สามแปดและสี่แปดนะคะเนาะอ่ะ อันนี้จะเป็นในสูตรนะคะเนาะ นะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดชุดนะคะเนาะ นะคะ จะเป็นตัวที่ อยู่ในสูตรเด่นนะคะวันนี้เราจะขอเด่นที่สองนะคะ ลอง สามนะคะเนาะวันนี้นะคะเนาะ เด่นสองรองสามนะคะ เพื่อนๆก็ ชอบนะคะคัดเอานะคะเนาะ ตามที่ชอบได้เลยนะคะเนาะ มาดูสูตรที่สองกันต่อนะคะ อ่ะสูตรที่สองนะคะวันนี้เนาะ ตัวแรกเลยนะคะ ศูนย์หนึ่ง สองสามนะคะ ติดศูนย์ติดหนึ่งติดสองติดสามนะคะมาดูคู่ชนแรกนะคะ ศูนย์ศูนย์นะคะ ศูนย์หนึ่งนะคะ ศูนย์ห้าและ ศูนย์เจ็ดนะคะเนาะ ส่วนต่อมานะคะ หนึ่งศูนย์นะคะ หนึ่งหนึ่งนะคะ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดนะคะเนาะ โซนสายสองนะคะ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองห้า สองเจ็ดนะคะ สายสามนะคะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามเจ็ดนะคะเนาะ แอดขอเพิ่มนะคะ สามแปดนะคะ สี่แปดนะคะ เจ็ดสี่และ เจ็ดห้านะคะ อ่ะในโซนนี้นะคะเนาะ โซนนี้สามตัวนะคะติดอยู่ที่ หนึ่งสอง สามนะคะติดหนึ่งติดสองติดสามเนาะ แอดขอเลือกสายสามนะคะวันนี้เนาะ เด่นสามนะคะลองเจ็ดนะคะเนาะ โซนที่ติดเจ็ดจะมีอยู่ที่ศูนย์เจ็ดนะคะหนึ่งเจ็ดสองเจ็ด สามเจ็ดนะคะ เนาะส่วนโซนสามจะมีสามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้าและสามแปดนะคะ ส่วนเจ็ดห้ากับเจ็ดสี่แอดเพิ่มให้นะคะเนาะ เลือกกันไปนะคะเนาะเจ็ดห้า เจ็ดสี่ สามแปด สองเจ็ดนะคะเนาะ อ่ะ ในสูตรนะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะเนาะเพื่อนๆเนาะส่วนตัวเน้นแอดก็จะขีดเส้นใต้ให้กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าท่านใดชอบตามกันเลยนะคะเนาะ อ่ะวันนี้ ฝากไว้สองสูตรนะคะเพื่อนๆเนาะสูตรหนึ่งและสูตรสองนะคะเนาะวันนี้ อ่ะเดี๋ยวแอดจะลาคลิปนี้ไปนะคะให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ มาลุ้นกันในวันจันทร์นะคะเนาะกับผลหวยลาวนะคะเนาะอ่ะวันนี้ ขออภัยนะคะที่ ลงมั่งไม่ลงมั่งนะคะก็ขออภัยนะคะเนาะ วันนี้ก็ มารับชมกันนะคะเนาะกับสูตรลาวนะคะเนาะ วันนี้แอดลาที่นี่ไปสวัสดีค่ะ